สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของแปดเซียนดังเนาะค่ะ ของปู่โคราชเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครเป็นแฟนคลับของปู่โคราชรอติดตามชมเพราะว่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามารอของปู่อยู่เนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณแปดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนกันเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามชมไปเราไปดูตัวเลขแปดเซียนดังกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของปู่โคราชนะคะ ของปู่โคราชเข้าไปเต็มๆเน้นที่สองรูดที่สอง สุดยอดสุดปังแฟนคลับรอคอยมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วของปู่โคราชห้ามละสายตาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าขอของปู่โคราชแน่เพิ่นว่าเนาะ ไหนดูประวัติของปู่หน่อย ของปู่เข้าไปสามสามงวดนั้นนะคะแล้วงวดต่อมาก็ยังไม่หลุดเนาะตัวรูดยังผ่านให้สามห้าออกสามหก แล้วงวดที่ผ่านมา วันจันทร์ที่ผ่านมาเข้าไป เต็มเต็มตัววิ่งโอ้ตัวรูดเลยเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะวาสิวาสันดอกพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเนาะ เข้าไปที่แปดสองสองแปดตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับปู่โคราชจับตามองห้ามกระพริบตาพ่อแม่พี่น้องรับตาก็บ่ได้เด้รับตาเข้าปั๊บเด้บ่เห็นเด้ เอาเอาเตรียมตัวแคปหน้าจอผู้ใดแคปบ่เป็นก็เตรียมตัวเขียนเดี๋ยวมาดามอ่านให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดามอ่านให้ อ่าปู่โคราชให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งอ้าวเพิ่นเน้นที่สองอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เก้ากับสองนะคะตัวรูด สองตัวเก้าหางเก้าสี่เก้าหกเก้าแปด หนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งแปด สองสี่สองหกสองแปดเน้นที่สองรูดที่สองก็จะมีสามหางนะคะ สองตัวเน้นสามหางสองสี่สองหกสองแปดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณปู่เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องมีไผใดไผตามของปู่บ่น้อ มีไผใดบ่น้อพ่อแม่พี่น้องกันใดก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อคันผู้ใดคิดฮอดปู่ก็ แอดไลน์แล้วก็โทรมาเนาะ แอดไลน์หรือเจ็บเบอร์ลงเครื่องแล้วก็โทรมาก็ได้เนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากมีหยังให้ปู่เนาะแล้วก็ของอยอดบุรีรัมย์ต่อไปเป็นของอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะ ของอยอดบุรีรัมย์ถือว่ายังไม่หลุดแฟนคลับถามหาเยอะมาก บนคือบนเลยเนาะรูดที่เป็นตัวรูดศูนย์บนค่ะเข้าไปเต็มเต็มจับคู่ให้ไม่ถูกไปทางเงินเพิ่นไปทางเงินอุบลตัวนี้ศูนย์สี่เนาะค่ะเนาะศูนย์สี่สี่ศูนย์วันนี้ถ้าใครจะตามของอยอดมาแล้วค่ะแฟนคลับอยอดนะคะที่รอคอยอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องอยอดให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหนึ่งสองตัวสี่หางสี่สะสี่เจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้าห้าสองแปดหนึ่งนะคะสี่เจ็ดสี่เก้าห้าสองแปดหนึ่งสามตัวสามหางสี่หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดห้าสองหกสี่เก้าสี่ตัวสองหางสี่เจ็ดห้าสองแปดหนึ่งสี่เจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์ตัวเน้นตัวจอสองตัวสองหางสี่เจ็ดห้าสองเด้อค่ะสามตัวเน้นสองหางหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าสองสี่ตัวเน้นทุกหางเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์เนาะรัฐบาลไทยเดี๋ยวลงให้นะคะของอยอดบุรีรัมย์ให้มาแล้วเนาะเพราะว่าของอยอดเข้าไปเต็มๆนะคะอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณอยอดเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะของปู่ศูนย์เจ็ดก็ถือว่ายังไม่หลุดแฟนคลับปู่ศูนย์เจ็ดห้ามกระพริบตาเพราะว่าของปู่ศูนย์เจ็ดเดินมาสามงวดติดๆผ่านมาแล้วเนาะสองสองเออบนล่างก็ผ่านมาแล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับจะจะรู้ดีเนาะค่ะของปู่ศูนย์เจ็ดสุดยอดสุดยอดค่ะสามงวดติดผ่านมาแล้วนะคะของปู่เนาะอ่ะวันนี้จับตามองจับตามองว่าของปู่จะผ่านอีกไหมเนาะค่ะปู่ศูนย์เจ็ดให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับแปดสองตัวหกหางสองตัวเก้าหางแต่ก็มีตัวเน้นตัวเจาะแค่สามหางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สองตัวเก้าหางก็จะมีหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เน้นที่สี่รูดที่สี่นะคะสองตัวเน้นแค่สามหาง หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณปู่ศูนย์เจ็ดเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะต่อไปเป็นของอปอยเปตนะคะของอปอยเปตต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับอปอยเปตเนาะไม่ผ่านค่ะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ให้น้อยกว่าเดิมเนาะค่ะเนาะดารามักบูพ่อแม่พี่น้องดารานักบูมาแล้ววันนี้ให้วิ่งแปดเม็ดเดียวว่าสิเข่าสิปังบ่เนาะค่ะเนาะอ่ะจับตามองจับตามองแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะค่ะเนาะวิ่งแปดเม็ดเดียวสองตัวสามหางเน้นเน้นเจาะเจาะก็จะมีหกศูนย์หกแปดเจ็ดแปดเน้นทุกหางค่ะเน้นทุกหางอ่ะจับตามองพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอปอยเปตเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณอปอยเปตด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วไปต่อเป็นของหลวงพี่แขกเนาะค่ะของหลวงพี่แขกไม่ผ่านเนาะแต่งวดก่อนของหลวงพี่แขกบ่แม่นเข่าบ่หมาทั้งบนทั้งล่างเนาะกอดคอกันมางวดก่อนหน้านั้นบ่ของหลวงพี่แขกเข่าเนาะแต่ตัววิ่งตัวรูดคือบ่เคยพลาดล่ะเข่าได้ของหลวงพี่แขกงวดใดบ่พ่อแม่พี่น้องอ่ะงวดที่ผ่านมาต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ให้ไม่ให้มาไม่เยอะแล้วก็มีตัวเน้นตัวเจาะตลอดเนาะค่ะเนาะหลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งหกกับหนึ่งเลขวิ่งก็จะมีหนึ่งมีหกมีสี่มีศูนย์มีแปดเด้อค่ะเด้อสองตัวหกหางหนึ่งหกหนึ่งแปดหกสี่หกศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่นะคะสามตัวสามหางเน้นทุกหางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็จะมีหนึ่งหกศูนย์แปดหกศูนย์แปดหกสี่เด้อค่ะสองตัวเน้นสี่หางหกหนึ่งหกหนึ่งแปดหกสี่แล้วก็หกศูนย์เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของบอพาโชคเนาะค่ะเนาะ บอพาโชคบอพานเนาะค่ะเนาะแต่วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ ให้โอกาสกันเนาะค่ะเนาะ ขึ้นเวทีครั้งแรกไม่ผ่านวันนี้จะผ่านไหม วันนี้ให้มารวมค่ะวันนี้ให้มารวมเนาะค่ะเนาะ บนล่างเลยนะคะบอพาโชคให้มาลาวพัฒนารูด สามกับสี่สองทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะค่ะเนาะ สองตัวหกหาง สามสี่สามห้าสามหกโอ้สามเจ็ดค่ะขอโทษขออภัย สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ห้าห้าสามตัวสี่สามตัวสามหาง สามตัวสองหางโอ้ยหนอเจ้าก็ได้เนาะ สี่สี่ห้า แล้วก็ห้า สี่ห้าเด้อค่ะ สองตัวเน้นสามหางพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ สามสี่สามเจ็ด แล้วก็สี่ห้าสองตัวเน้นทุกหางเด้อค่ะเด้อสี่สี่ห้าแล้วก็ห้าสี่ห้าเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ บอพาโชคเด้อค่ะที่ให้ ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เป็นของอสุพรรณของอสุพรรณต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะค่ะเนาะ ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่อสุพรรณให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ศูนย์กับสองสองตัวหกหางศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ด สองหนึ่ง สองสามสองสี่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวสองหาง ศูนย์ศูนย์สองสองสองสาม สี่ตัวหนึ่งหางนะคะเน้นทุกหางเด้อพ่อแม่พี่น้องมันหน่อยเนาะ สี่ตัวหนึ่งหางสองศูนย์ศูนย์สองเด้อค่ะเด้อตัวเน้นตัวจอสองตัวสี่หางศูนย์สองศูนย์หก สองหนึ่งสองสามนะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอสุพรรณเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร ของอสุพรรณถือว่าเดินดีเนาะถือ เพราะว่าเพิ่งจะรุดแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทาง เป็นของคนสารคามเนาะค่ะเนาะของคนสารคาม เคยให้มาเด้อค่ะจำกันได้บ่เนาะของเพิ่นเคยแตกบนล่างเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้มาอยู่งวดวังหันพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นให้มาช้าเนาะมาดามเลยบ่ได้ลงให้ของเพิ่นเข้าไปที่แปดสองอยู่ วันนี้อ่ะผู้ใดจะตามของเพิ่นแคปหน้าจอขึ้นเวทีใหม่ เป็นครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งเนาะ คนสารคามให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หนึ่งกับสอง สองตัว แปดหาง หกหนึ่งหกสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง สี่เก้าห้าศูนย์ห้าเก้าสี่ศูนย์นะคะเด้อ สองตัวเน้นสี่หาง หกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะลองติดตามคนสารคามเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเคยให้มาแล้วเป็นครั้งหนึ่งเนาะ สมัยก่อนแล้วก็จางหายไปแล้วก็กลับมาใหม่เนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณคนสารคามเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของน้องสำลีของน้องสำลีบ่ผ่านน้องงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่น้องสำลีให้มา รูดลาวพัฒนา ว่าเป็นของเพิ่นเขาอยู่บ่งวดก่อนเนาะ เข่าค่ะ เข่าสามหกเด้อค่ะเด้อตัวเน้นตัวจอด้วยเนาะค่ะเนาะ งวดก่อนหน้านั้นนะคะ แต่งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะ หลุดวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ น้องสำลีให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองกับหก เลขเด่นก็จะมีสองมีสามมีสี่มีหกมีแปดนะคะสองตัวแปดหาง สองสี่สองหก สองแปดสี่หกสี่นะคะ แล้วก็สามแปดหกแปด ห้าสองสองสามเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวจอสองตัวเน้น ห้าหาง สองสี่สองหกสองแปดหกสี่สามแปดเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของน้องสำลีเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณน้องสำลีเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณแปดเซียนดังเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวสองทุ่มครึ่งคืนนี้สู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ